ออฟฟิศย่านสาทร
ออฟฟิศย่านสาทรมีอะไรกินบ้าง
มีอะไรกินบ้าง
ก็มันพักเที่ยงอ่ะ มันก็ต้องกินปะ เริ่มเลย
มากันที่ร้านแรกร้านหล่อเลี้ยง แต่คนข้างในอ่ะ อือหือ หล่อจริงๆนะแก
ร้านนี้เหมาะกับสายหวานนะ เป็นสไตล์ Chinese modern มีทั้งน้ำทั้งขนม ครบนะเอาจริง อร่อยด้วย
ตอนแรกเห็นเมนูก็นึกว่า เอ๊ะ เมนูนี้เราเคยกินมาแล้ว มันน่าจะคล้ายๆกัน แต่เมื่อได้ลองก็ร้องออกมาว่าโอ้โห
โอ้โห เลิศแล้วราคาสบายกระเป๋า
เลิศ
เหมาะกับชาวออฟฟิศอย่างเราแน่นอน
พิกัดซอยสาทร สิบเอ็ด วันธรรมดาเปิด สิบโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่ง วันเสาร์อาทิตย์เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งค่ะ มากันต่อกินของหวานแล้วมันก็เริ่มง่วง ต้องหากาแฟดีๆกินสักแก้ว น้องพลอยบอกว่าร้านนี้ค่ะพี่ ร้านนี้ดี
ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านเกาคอฟฟี่ อยู่ในซอยสาทร สิบเอ็ด เหมือนกันกับร้านที่แล้ว เดินทางมาจากร้านเมื่อกี้แป๊บเดียวถึงเลยค่ะ ที่นี่เอาใจสายถ่ายรูปมากเลยค่ะ เพราะร้านสวยมาก แถมเหมาะกับการมานั่งทำงานด้วยนะคะ นี่ถ่ายรูปไปประมาณ หนึ่งพัน รูป รวมสองคนน่าจะลงรูปใน ไอ จี ได้ประมาณปีหนึ่งเลยค่ะ ถ่ายรูปจนลืมไปเลยว่าเข้ามาทำอะไรที่นี่กันแน่
แต่ก็ไม่ลืมสั่งของกินและของหวาน ทั้งๆที่เมื่อกี้ก็เพิ่งไปจัดหนักจัดเต็มมา แต่พวกเราก็ไม่หวั่นนะเอาจริง
ขอบอกอีกทีว่าที่นี่น่านั่งทำงานมากจริงๆค่ะ ร้านนี้เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น เดินทางสะดวกใกล้สถานีเซนหลุย เดินเข้ามาในซอยนิดเดียว ถือเป็นการเดินออกกำลังกายก่อนที่เราจะมาทานของหวานกันค่ะ
เอาจริงนะ ย่านสาทรอะของกินเยอะมาก ถ้าได้มาทำงานย่านนี้อะดีเลย ว่าแล้วก็ลองไปหางานย่านสาทรใน jobbkk ดีกว่า แล้วก็อย่าลืมส่งเรซูเม่ไปเลยนะจ๊ะ